ก็คือใส่เข้ามานะคะ ฟรีไฟมันไม่ค่อย ทุกคนก็ ถ้ามีเสียงน้ำรบกวนก็ขออภัยด้วยนะทุกคนนะครับผม ตอนนี้ซักผ้าอยู่นะทุกคน โอ้เกลือ เลย รู้ป่ะผมจะใส่ skill อะไร ตอนนี้ผมคือผมเล่นนะโคโน่ แล้วก็ โคโน่แล้วก็ ยูธรรมะแล้วก็ไอ้ไนวิ ไนวิแต่ผมจะเล่นนะทุกคนตอน แต่ที่เราเล่นในวิไปแล้วนะทุกคน แล้วทุกคนอย่าเพิ่งเข้าเกม เปลี่ยนเสียงเพลง เพลง เฮ้ยเพลงเปลี่ยนตรงนี้ปะ ใช่ปะ เพลงเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหม ใช่ เพลงเปลี่ยนตรงไหน เฮ้ย หาเพลง เราขอตัดไปตอนอยู่ในเกมแล้วทุกคน ตัดก่อนนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เราจะลงที่ที่ไม่ค่อยมีคนเยอะก็ไม่โห เนี่ยโทรศัพท์แบบนี้อีกแล้ว ผมอนุญาตเปิดเสียงนะ ลงภาวนา คุณก็เห็นแล้วว่ารอบที่แล้วผมกากมากโทรศัพท์ผมบอกเลยว่า โทรศัพท์แหลกนะเขาเลยได้ยอดวิวไม่ค่อยเยอะนะทุกคนอย่าลืมมาติดตามกันให้เยอะๆล่ะ นี่ขอนะขอติดตามกันเยอะๆหน่อยนะ100,000นะทุกคน ผมทำแบบจริงจังนะเนี่ยตัว100,000ซับนะทุกคน เฮ้ยวิ่งผิด มัวแต่ดูเวลา อีกแล้วดูแต่เวลา คลิปนี้ผมคลิปส่วนใหญ่คลิปเรา ไม่ค่อยเปิดหน้าแล้วนะ ผมจะเล่นแบบปิดหน้าแล้วนะในการอัดคลิปถ่ายเกม เพราะผมเปิดหน้าไม่ได้ผมเปิดหน้าไม่เป็นแล้วถ้าทุกคนเปิดทุกคนก็บอกมานะแต่ผมก็ เพราะผมไม่อยากให้ใครเห็นหน้าผม แต่เพื่อนผมที่อยู่ควรดูก็เพื่อนผมที่อยู่กับ ที่เป็นเพื่อนผมก็น่าจะรู้นะว่าหน้ายังไงเพราะว่าเพื่อนผมก็ติดตามเกือบทุกคน ติดตามผู้ติดตามผม8หรือว่า7ก็ไม่รู้นะทุกคนดูให้หน่อย ถ้า8อย่าลืมคอมเมนต์ถ้า7ก็ มันก็คอมเมนต์ได้นะถ้า7ก็คอมเมนต์ได้หมด เราใกล้จะขึ้นโกล3แล้วทุกคนตอนนี้จบถ้าได้อันดับดีๆคิวเยอะๆก็น่าจะขึ้นแล้ว แต่ผมไม่รู้จะคิวได้ไหมนะทุกคน โอ้ดูโทรศัพท์ผมดิโอ้โห เสียงอะไรเหมือนเครื่องบินเลย เสียงอะไรวะ ในคลิปอาจจะได้ยินหรือไม่ก็ไม่ได้ยินก็ไม่รู้นะทุกคนแต่ถ้าได้ยินก็ขออภัยนะ แต่เดี๋ยวนะทุกคนก็เห็นโทรศัพท์ผมค้างขนาดไหนดู โทรศัพท์ผมค้างขนาดไหนทุกคนดู ว่าโทรศัพท์ผมอย่างค้าง รู้ว่าค้างแบบ แต่ว่าอะไรมันจะค้างขนาดนี้ เพื่อนผมยังบอกว่าโคตรของโคตรค้างเลย ของฟรีมา ของฟรี ถ้าเราเจอของฟรีก็แนะนำให้เก็บมานะ แต่ถ้ามีของวางกันเป็นกองๆแหละระวังนะอาจจะมีคนมาวางล่อก็ได้ แต่ใครที่เล่น Free Fire ไม่เป็นก็ มาถามผมได้นะทุกคน เผื่อคนที่เล่น Free Fire ไม่เป็นและอยากเล่นก็คอมเมนต์มาถามผมได้นะทุกคน คอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลย ทุกคนเห็นแอปนี้ไหมถ้าทุกคนอยากทำคลิปอะ ผมสอนไม่ได้นะทุกคนแต่ทุกคนต้องไปหาวิธีใน YouTube แต่แอปนี้แนะนำให้โหลดเลยมันอัดคลิปในเกมได้ แต่โทรศัพท์ใครอัดคลิปได้อยู่แล้วก็ไม่ต้องโหลดนะทุกคน เอาไปไว้ตรงนั้นก็แล้วกัน เอาไปไว้ที่แผนที่ ไม่ต้องเกะกะเอาของฟรีกันทุกคนเฮ้ยไหน เอาดีไหม ไม่เอา เรือ อะไรนี่ อยากเล่นสไนอยากเล่นสไนดีเลย มีกระสุนสไนแล้ว กระสุนสไน เพียงโอ้ยกระสุนสไน เพียง น่ารำคาญ เราไปแลกกระสุนสไนดีกว่าทุกคนกับเก็บเสียง เก็บเสียงน่าจะแลกไม่พอนะทุกคนโอ้โห สลับของแต่งแป๊บ ไม่ต้องการอ่ะโอเคพอแล้ว พอแล้วนะทุกคนพอแล้ว เดี๋ยวพอจบเกมนี้ผมพอเลยนะทุกคน ผมจะไม่อัดคลิปนะเดี๋ยวผมจะไปอัดพรุ่งนี้ ก็สไนด์อีกรอบนึง แล้วก็เก็บเสียงอยู่ไหนอ๋อออกแล้วเหรอ เก็บเสียงออกแล้วเหรอ เกมเกิด ไม่เก็บเสียงออกแล้ว หัวก็เก็บเสียงออกแล้วไม่ยุติธรรมเลย โคตรจะไม่ยุติธรรมเลยตอนเขาเก็บเสียงออก 79ไม่เล่น เข้าวงก่อนดีกว่าทุกคน อันตรายจริงๆ คนด้านหน้ามีคนเปิดตู้นะทุกคนแต่ในตู้ไม่รู้มีคนไหม ถ้ามีให้กดหนึ่งถ้าไม่มีให้กดสองทุกคนว่ามีปะ แต่ผมว่าไม่น่ามีนะทุกคน เพราะฉะนั้นใครกดสองก็ถูกนะทุกคน กดสองถูกนะ ฮัลโหลของฟรีมีในของฟรีมี ข่าวไม่เล่นอ่ะ ไป กันดีกว่าเข้าวงกันดีกว่าเราสปอร์ตเหรอไม่ใช่ เล่นรถไม่เก่ง แคมดูวงก่อนทุกคน เฮ้ยอะไร ทุกคนลงมาดูก่อน เรื่องอะไรทุกคนทำไมมันชอบกดยาวอะ ไม่ใช่ เรียก ปรับมุมก่อนนะทุกคนขออนุญาตปรับปรุงแป๊บนึง ยามาอยู่นี่ก็แล้วกัน โอเคมา เฮ้ย เฮ้ยทุกคน โอเคมาได้แล้วทุกคน ค้างเลยเนี่ย คนดูเน็ตโอ้ดูเน็ต เน็ต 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 เน็ตหาย เจอ ฮะ แค่นี้โอ้โห9 คนแล้วใช่ไหม อ๋อ my gosh gosh ทุกคน ไม่ต้องเก็บหรอกนะทุกคนนะ เราเข้าวงก่อนโอ้ยโทรศัพท์ ไปเรารีบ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  ถ้าเราวิ่งตรงๆอาจจะโดนยิงหัวได้ง่ายนะทุกคนเราต้องวิ่ง กระโดดด้วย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  ไม่ได้ไม่ได้ เผื่อยิงให้ได้นะทุกคน นี่ทุกคนเรามาแคมป์บ้านนี้ดีกว่า แต่ไหนเยอะแล้วว่า จะพูดไม่ไปหรอ ค้างไง ให้มันค้างไงทุกคน แรงหนึ่งทุกคน ศัตรูน่าจะอยู่แถวแอร์ ว่า น่าจะได้ ไม่ที่สองก็หนึ่งอ่ะ ไหม ไปก่อนสองสอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โทรศัพท์กากโอ้ โทรศัพท์มันอย่างลื่นเลยโอ้ โกสามแล้วแบะโกสาม ไปดูก่อนทุกคนได้รับอะไร รับโกสามได้รับอะไรโอ้โห ทุกคนตอนนี้เราก็จะมาสุ่มของนะทุกคน สุ่มของให้รับหรือเปล่านะ รับไม่ได้ไม่เอ้ย สุ่มได้1 2 3 4สุ่มได้4ทุกคนเหลืออีก1นะ สำรวจไปก่อน สำรวจก่อนนะทุกคน ไปก่อนอุ้ย skin ปืน ได้ทุกคนกล่องเนี่ย skin ปืนสวยจ้า ทุกคนเราก็จะมาเล่นกันอีกตาทุกคนว่ามันเหลืออีกรอบเดียว รอบเดียวก็จะอัดได้แล้วทุกคน เราสิ่งของก่อนทุกคน มีอะไรออกเอาอันนี้ของนี้ โอ้5เพจไม่พอไม่พอ ทุกคนเราก็จะเอาของนี้ออกเหมือนเดิม ของเรา3เพจโอ้ ประโยชน์มีมากฮ่า นี่ไงเพื่อน มันได้รับอันไหนวะ นี่เดี๋ยวมันได้รับอันเดียว เราจะเอาชุดมันก็เลยที่แบบไอ้ชุดผู้หญิงไม่ค่อยใช้ ออกไว้ โอ้โห ไม่มีอะไรให้สุ่มเลย เอ้ยบัตรเพชรได้1รอบ ไม่อยากได้ สุ่มดูดิ ทองไม่มี ทางค้างแบบนี้ มีประโยชน์มาก 29 วันมันจะออกนะทุกคน นี่ทุกคน29 วันจะออกแล้วทุกคน เราอัปโหลดดีกว่ามันไม่สวย มันสวยต้องเป็นซ้ำ บางคือสุ่มเนี่ยไม่ใช่ โอเคไม่สวยรอดไป ไฟ เพื่อนไม่รับ ใส่ก่อนใส่ก่อน อะไรวะ ฮะ แม่ รอรับของจดหมายทุกคนไม่ได้เข้านานแล้ว โมโคทาวอนโอ้ my god พระเจ้าจอร์จ
Everyone else has joined the Mambas, but what about me?
เจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จได้ยังไง คนโอเลออนอัปเดตใช้200 EXP ในการแปลงร่างอ่ะแม่ง ทุกคนขอจบคลิปไว้แค่นี้ทุกคน บ๊ายบาย